ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC Isuzu เซลปุ้ยทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวนะครับ กับเจ้าตัว New Isuzu FRR 210 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Max Torque นะครับ ตัวที่เหมาะกับงานบรรทุกหนักนะครับ เหมาะกับงานบ่อดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ในปี 2022 ที่เปิดตัวไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ชมนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัวรุ่นก่อนๆบ้างนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดนี้นะครับ ส่วนตัวถังนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระบะดัมนะครับ ของอู่พนัสนะครับ เป็นตัวกระบะดัมของอู่พนัสนะครับ ของอู่พนัสก็เป็นตัว warranty 2 ปีนะครับ ปกติผมจะรีวิวของอู่สามมิตร แต่เคสนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นของ อู่พนัสนะครับ ก็สวยงามนะครับ ต่อตัวถังก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับ ในตัวของตัวถังก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวความยาว4เมตร1นะครับ ในตัวของตัวถังเนาะ แล้วก็มีลูกรั้ว1เส้นนะครับ ก็เป็นสเปคนะครับที่เหมาะกับงานบ่อดินโดยตรงเลยทีเดียวนะครับ สเปคนี้ หรือท่านประกอบการหรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการรถไว้ใช้งานวิ่งในบ่อดินก็ดีนะครับ หรือวิ่งในเรื่องของ ธุรกิจนะครับ ธุรกิจ นะครับ ในธุรกิจเรื่องของวิ่งหินดินทรายนะครับ ตัว ถ้าไม่ได้วิ่งงานหนักก็ยังมีตัว NPR 130 ก็ผมก็มีรีวิวไว้แล้วนะครับ มีทำไว้ให้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ก็เอามานำเสนอนะครับ ในตัว FRR ครับ ตัวรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 2 เครื่องยนต์ให้เลือกใช้นะครับ ก็จะมี FRR 210 นะครับ แล้วก็ FRR 190 แรงนะครับ มี 2 ขนาด ความแรง 2 ตัวนะครับ ความแรง 2 ตัวให้เลือกนะครับ ถ้าวิ่งหลังถนนระยะยาวๆนะครับ ก็มีเรื่องของ เครื่องยนต์ CC ขนาดเล็กนะครับ ก็มีให้เลือกใช้นะครับ คราวนี้เรามารีวิวเจ้าตัว Max Torque กันนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาพูดเรื่องของสเปครถละกันนะครับ เรื่องของสเปครถนะครับ เรื่องของจุดเด่นนะครับ ของเจ้าคันนี้นะครับ ก็มาดูด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟโชว์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่ไฟโชว์ให้ดูนะครับ โอเคจะได้เห็นนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาด้วยนะครับ นี่อันนี้นะครับคือโฉมหน้านะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับของเจ้าตัว FRR ทุกรุ่นนะครับแต่ตัวที่รีวิวนี้ก็จะเป็นตัว Max Torque ก็จะเป็นตัวที่พิเศษหน่อยนะครับสำหรับลูกค้า ที่เอาไปวิ่งบ่อดินตัวนี้แนะนำเลยครับ นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมบ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของสีเงิน silver นะครับคิ้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวสีเงิน silver มาให้นะครับมาพร้อมกับ นี่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์จุดเด่นเลยนะครับไฟที่เป็นตัวรูปตัว L นะครับนี่เห็นไหมครับก็จะเป็นรูปตัว L ตรงนี้จะเป็นไฟ LED มาให้นะครับในตัวของไฟสูงไฟต่ำตรงนี้ก็จะเป็นไฟ LED อยู่ในโคมเดียวกัน นะครับข้อดีของไฟ LED ก็คือสว่างนะครับให้ความสว่างและแสงสีแสงเนี่ยเป็นสีขาวนะครับสว่างเห็นได้ชัดเวลาเราวิ่งงานหรือเราวิ่งกลับบ้านอย่างเงี้ยครับความชัดเจนก็ เสริมในเรื่องของความปลอดภัยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกตัวนี้ นะครับไฟตัดหมอกที่ให้มาในสเปคตัว All New ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟ LED เหมือนกันนะครับ นอกจากความขาวของไฟแล้วนะครับก็ยังได้เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับผมมองไปเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าตัวไฟตัวนี้นะครับส่องสว่างเวลากลางวันเนี่ยกลางคืนเนี่ย ค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับก็ทำให้เราเห็นวิสัยทัศน์ในการใช้งานนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน Active Safety นะครับก่อนขณะเกิดเหตุนะครับ ไฟ LED Tech นะครับทางเราจะเรียกว่า LED Tech ตรงนี้นะครับกระจังหน้าก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีเงิน silver นะครับสีเงิน silver ก็ตัดกับตัวรถนะครับถ้าเป็นกระจังหน้าตัวเดิมเนี่ยกระจังหน้าตัวเดิมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวเนาะแต่ถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับในโฉมใหม่หมดเนี่ยก็จะได้เรื่องกระจังหน้าที่เป็นสีเงิน silver อย่างนี้ Max Silver นะครับแบบนี้เลยแล้วก็ได้คิ้วแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีเพิ่มมาใหม่นะครับตัวนี้ก็คือเป็นที่เหยียบเนาะแต่คนสงสัยตัวนี้เป็นที่เหยียบเวลาเรา ทำความสะอาดหรือเช็ดกระจกนะครับนี่มีมือจับตรงนี้ให้ นะครับแล้วก็ การปัดน้ำฝนในตัวรุ่นใหม่ไม่มีฉีดแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตัว All New Isuzu นะครับ D-Max นะครับก็คือ ฉีดในก้านนะครับน้ำจะฉีดอยู่ในก้านนะครับไม่ได้ฉีดจากหัวเก๋งขึ้นไปนะครับก็ทำให้ ใช้งานง่ายด้วยนะครับ <coughs> นะครับ นี่ตัว Max Torque ตัวนี้ก็เป็นรถที่ขายดีนะครับลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาสอบถามเกมเปย์โปรโมชั่นเยอะมากนะครับในตัว FR ก็จะมีความยาว3ช่วงนะครับ4เมตร2 5เมตร6 6เมตร6ก็เอาเลือกเอาไปใช้งานนะครับ ในตัวที่มารีวิววันนี้ก็จะเป็นตัวช่วงสั้นนะครับช่วงสั้น4เมตร2นะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วง4เมตร2นะครับเป็นเครื่องยนต์ นะครับ210แรงม้านะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง super common rail นะครับรุ่นนะครับรหัสเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นตัว 4HK1TC นะครับขนาด CC ของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 5,193 cc นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดที่210แรงม้านะครับตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดที่210แรงม้านะครับมาดูเรื่องของแรงบิดกันบ้างนะครับในตัวของ FRR 210 ตัวนี้นะครับก็จะมีแรงบิดอยู่ที่นะครับ637 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับแรงบิดสูงสุดนะครับ637 นิวตันเมตรนะครับแต่มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับในตัวความเร็วของเจ้าเฉพาะตัว Max Torque เนี่ย นะครับก็จะเป็นแรงบิดนะครับที่637 นิวตันเมตรนะครับที่ความเร็วรอบ 1,600 นะครับที่ความเร็วรอบอยู่แค่ 1,600 ก็หมายความว่าถ้าเราใช้รอบ 1,600 เราก็ได้แรงบิดสูงสุดละมาในรอบต่ำๆนะครับมันดียังไง ประหยัดน้ำมันนะครับถ้าแรงบิดสูงสุดมาในรอบต่ำเราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเพิ่มนะครับใช้คันเร่งได้น้อยลงนะครับก็ อัตราการสิ้นมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็ลดลงนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างที่จะทนทานมากนะฮะ ใช้ เครื่องยนต์อย่างเดียวไม่พอเรื่องของเกียร์นะครับในตัว210เนี่ย ข้อดีของเกียร์ตัวนี้ก็ มีดีเหมือนกันนะครับเกียร์ที่มาใส่ในตัว210นะครับจะเป็นเกียร์ลูกเดียวที่ใช้ในตัวกับ6ล้อใหญ่ FTR หรือไม่ก็ตัว10ล้อไปเลยนะครับ นี่ นอกจากสเปคเครื่องยนต์ที่ กำลังเหลือๆแล้วนะครับ performance นะครับเรื่องของเกียร์เฟืองท้ายควบคู่กันก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับน้ำหนักบรรทุกนะครับก็คือ10ตันนะครับน้ำหนักบรรทุก10ตันเนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวน้ำหนักความยาวความกว้างความยาวตาม spec sheet ให้ฟังนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ น้ำหนักของหัวเก๋งนะครับน้ำหนักของหัวเก๋งตัวนี้นะครับก็จะหนักอยู่ที่ 1,945 นะครับ 1,945 นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเชสซีนะครับด้านหลังเนี่ยก็อยู่ที่ 1,045 กิโลก็คือ ประมาณนี้นะครับ น้ำหนักรวมถ้ายังไม่รวมตัวถังนะครับ <coughs> น้ำหนักของหัวเก๋งกับเชสซีเนี่ยถ้ายังไม่รวมตัวถังเนี่ยสเปคของเขาก็อยู่ที่ 2,990 นะครับ 2,990 ก็เลขกลมๆก็น้ำหนักหัวเชสซีก็ประมาณ3ตันนะครับประมาณ3ตัน นะครับใส่ตัวถังนะครับก็อีกประมาณสักตันกว่าๆนะครับสเปคนี้นะครับของอู่พนัทนะครับ นะครับในเกียร์ของตัว FR 210นะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าในชุดเกียร์ของ210เนี่ยมันจะได้เกียร์ที่มันเป็นใช้งานกับตัวรถ FTR นะครับแล้วก็ FVM 210 ก็คือเกียร์10ล้อนั่นแหละนะครับจุดเด่นเกียร์ตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของความทนทานแหละนะครับรหัสเกียร์ตัวนี้จะเป็นนะครับ MZW6P นะครับ MZW6P นะครับเกียร์ตัวนี้ก็ใช้ลูกรหัสเดียวกับตัว10ล้อเลยนะครับ MZW6P ก็ บ่งบอกเรื่องของ ความทนทานแหละเพราะว่ารถ10ล้อเนี่ยใช้น้ำหนักบรรทุกนะครับ20ตันอย่างเงี้ยน้ำหนักรถ20ตันใช้เกียร์ตัวเดียวกันแต่ว่าในตัว6ล้อขนาดกลางนี่ก็ใช้น้ำหนักบรรทุกไม่เกิน15ตัน ก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็เหลือๆเลยนะครับ เพียงพอแล้วก็เหลือๆเลยนะครับ เกียร์ตัวนี้มีจุดเด่นอะไรอีกนะครับในเกียร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed เดินหน้านะครับพร้อมเกียร์ overdrive นะครับแล้วก็ เกียร์2ถึงเกียร์6ก็เป็นเกียร์แบบ synchromesh นะครับ มีเกียร์ overdrive ที่เกียร์6นะครับ เกียร์ overdrive ดียังไงนะครับเกียร์ overdrive ก็คือเกียร์ประหยัดน้ำมันนั่นแหละนะครับเครื่องทำงานไม่ถึงรอบล้อหมุน1รอบ นะครับเครื่องยนต์ทำงานไม่ครบรอบนะครับล้อหมุน1รอบ นะครับก็เป็นเกียร์ที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับอีซูประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูเรื่องของสมรรถนะของเพลาบ้างนะครับในตัวเพลามาของตัวอีซูเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพลาที่รองรับน้ำหนักได้ดีนะครับสำหรับตาม spec sheet แล้วเนี่ยตัวเพลาหน้าของเขานะครับเราจะรับน้ำหนักได้นะครับ 3,600 กิโลกรัมก็คือตัว3ตัน6นั่นแหละ นะครับเพลาหน้านะครับ ใช้น้ำบรรทุกน้ำหนักได้3ตัน6มาดูเพลาท้ายบ้าง ถือว่าเป็นจุดเด่นๆของตัว ISUZU FRR เลยนะครับตัวเพลาท้ายของเขานะครับ ก็ยังรับน้ำหนักได้นะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับน้ำหนักที่มันรับได้นะครับก็อยู่ที่7ตัน7นะครับในตัว FR นะครับน้ำหนักเพลาท้าย7ตัน7นะครับ ข้างหน้านะครับเพลาหน้า 3,600 นะครับ ข้างหลัง 7,700 นะครับ ก็ถือว่ารับน้ำหนักได้ดีนะครับรวมแล้วก็ถ้าตามสเปคก็น่าจะอยู่มา10ตันอัพนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เลือกบรรทุกหนักเนี่ยมองเรื่องของเครื่องยนต์เป็นหลัก มองเรื่องของเกียร์เป็นหลักแต่การ support เรื่องของเพลาตัวนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเพลาหน้ารับน้ำหนักได้3ตัน6เพลาท้ายนะครับรับน้ำหนักได้7ตัน7ก็ถือว่ารถคันนี้สามารถแบกบรรทุกได้10ตัน เนาะตามสเปคนะครับตามสเปคก็ประมาณนี้ อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้จะเป็นดัมของอู่พนัส นะครับ ก็ต่อออกมาได้สวยนะครับต่อออกมาได้สวย นะครับก็เป็นเคสแรกสำหรับลูกค้าที่ชอบของอู่พนัสนะครับเพราะส่วนมากดัมจะเห็นแต่ของสามมิตรเป็นหลัก นะครับวันนี้ก็เอามารีวิวไปทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ มองหารถนะครับไว้ใช้งานช่วงนี้นะครับ เอามาเป็นทางเลือกให้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันตัวนี้ยังเป็นถังน้ำมัน100ลิตรเหมือนเดิมนะครับแต่ในตัว200ลิตรจะอยู่ในตัวช่วงยาว6เมตร6นะครับ ไฟด้านท้ายก็จะเป็นไฟ LED มาให้นะครับเป็นไฟ LED มาให้ แบบนี้เลยนะครับ จุดเด่นๆของเจ้า FR นะครับเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์แล้วนะครับเรื่องของการ รับน้ำหนักของเกียร์ได้ดีแล้วนะครับเรื่องของการรับน้ำหนักของเพลาหน้าเพลาท้ายด้วยดีที่ดีแล้วนะครับก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่น อีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องของระบบเบรก แยกอิสระ นะครับระบบเบรกตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ในส่วนของระบบเบรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบเบรก นะครับเป็นเบรกแบบลมล้วนนะครับเป็นแบบลมล้วนเข้าใจง่ายๆคือลมล้วน การแยกเบรกระบบเบรกหน้าเบรกหลังมันดียังไง ในกรณีที่เราใช้รถและเกิด ปัญหาอุบัติเหตุอย่างเช่น อย่าลืมว่าเราใช้ระบบเบรกลมล้วนนะครับการใช้งานหนักๆหรือการใช้ เกิดการเสื่อมสภาพของ ชิ้นส่วนเนี่ยก็อาจจะทำให้ระบบรั่วนะครับอย่างเช่นเบรกหลังรั่ว นะครับลมรั่วเบรกหลังนะครับเบรกหน้าก็ยังสามารถทำงาน ได้นะครับ กับการเบรกหน้ารั่วเบรกหลังก็ยังสามารถทำงานได้นี่คือข้อดีจุดหนึ่งนะฮะ ของระบบเบรกแยกอิสระ นะครับเบรกแยกหน้าหลังนะครับตัวนี้เป็นเบรกแบบลมล้วนอยู่แล้วนะครับเบรกลมล้วนก็ดีกว่าเบรกน้ำมัน นะครับ การกลไกการทำงานค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้าตัว ISUZU FRR Max Torque คันนี้นะครับ มาชมภายในกันบ้าง ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับในส่วนของภายในห้องโดยสาร สีภายในห้องโดยสารถ้าเทียบกับตัวรุ่นเก่าก็ตัวเดิมนะครับ นี่ นะครับมี สิ่งอำนวยความสะดวกมาให้ก็คือกระจกไฟฟ้าพร้อมเซ็นทรัลล็อกนะครับ นะครับแล้วก็เบาะนะครับหลายคนเข้ามาสอบถามเรื่องของเบาะ นะครับ ถ้าลูกค้านะครับมองในเรื่องของเบาะที่เป็นถุงลมเนี่ยมันจะเป็นรถในช่วงกลางกับช่วงยาว จะมีเบาะเป็นถุงลมนะครับแต่ในตัวช่วงสั้นนะครับที่เหมาะกับงานบ่อดินเนี่ยเบาะถุงลมเนี่ยถ้าเรา ใช้งานมันจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ามันจะโยกตลอดถูกไหมครับเพราะเราทำงานอยู่ในไม่ได้วิ่งหลังถนนนะครับวิ่งลงบ่อลงดินนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นเบาะถุงลมนะครับตัวนี้ยังเป็นเบาะ ธรรมดานะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนิดนึง พอขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะเห็นว่านะครับในตัวของ Isuzu เนี่ย วิสัยทัศน์ในการมองนะครับวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยเห็นไหมฮะ ค่อนข้างจะกว้างนะครับค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ ผมมองว่ารถ Isuzu ครับขับขี่ง่ายพวงมาลัยค่อนข้างที่ใหญ่เรามาดูเรื่องของพวงมาลัยเห็นไหมฮะ พวงมาลัยค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับสิ่งที่ผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดหนึ่งนะครับ
เทเลเทค สวัสดีค่ะ
มีระบบ Teletech ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ นะครับ USB ชาร์จมาให้นะครับ USB ชาร์จมาให้ นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟในห้องโดยสารนะครับนี่สวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้ นะครับไฟเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดู ครับนี่เป็นไฟแบบ LED เลยสว่างสว่างนะครับ สว่างสว่างนะครับ ห้องโดยสารก็กว้างขวางอกโถงนะครับนั่งสบายนะครับนี่ ขับบอดินนะสบายเลยวิสัยทัศน์ด้านหลังก็ดีดีมากนะฮะพวงมาลัยขนาดใหญ่นะครับเวลาเราขับขี่เนี่ย เราไม่ต้องโน้มตัวละเราแค่ควบคุมอยู่หลังพวงมาลัยเห็นไหมครับว่าวิสัยทัศน์ของ Isuzu ค่อนข้างที่จะกว้าง นะครับวิสัยทัศน์เวลามองก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นะครับมาดูเรื่องของหน้าจอตรงนี้บ้างหน้าจอตรงนี้บอกค่าอะไรได้บ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ารถคันนี้นะครับแรงบิด637นิวตันเมตรเนี่ยที่ความเร็วรอบ 1,600 หมายความว่าเราใช้ความเร็วรอบนะครับเร่งไปที่ 1,600 นี่ก็ได้แรงบิดสูงสุดแล้วนะครับเห็นไหมครับช่วง flex torque มันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะบอกเรื่องของ น้ำมันนะครับความร้อนนะครับ Audio คือการวิ่งเนาะเรื่องของความเร็วนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าตัวเนี้ย กระจกของเขานะครับเป็นกระจก นี่ฉีดในใบเห็นไหมฮะมันไม่ฟุ้ง นะครับ นี่นะครับ ฉีดน้ำเห็นไหมฮะ มันจะไม่ฟุ้ง เร่ง speed ได้3 speed นะครับความเร็ว ผมให้ดูอีกทีหนึง เห็นไหมฮะมันจะเป็นฉีดน้ำอยู่ในใบนะครับตัวนี้มันจะไม่ฟุ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับภายในก็ประมาณนี้นะครับเกียร์นะครับ6 speed เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง แบบนี้นะครับ มีวิทยุให้นะครับ มีแอร์แบบ full mode ให้ก็ใช้งานสะดวกสบายนั่งสบาย นะครับนั่งค่อนข้างที่จะสบาย นะครับมาดูเรื่องของตัวชุดเกียร์ PTO บ้างนะครับแต่ของอู่พนัส ถ้าเป็นอู่ของอู่สามมิตรก็จะเป็นสวิตช์ เนี่ยมีสวิตช์กลมตรงนี้ตีดๆนะครับแต่ในตัว dump ของอู่พนัสนะครับก็จะเป็นตัวเข้า PTO ชุดนี้ นะครับเพียงแค่กดปุ่มเนาะแล้วก็มีคันโยกอยู่ฝั่งนี้นะครับมีคันโยกอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะลองยก dump ให้ชมนะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับเหยียบคลัตช์นะครับเข้า PTO กดปึ๊บ เห็นไหม PTO ทำงานแล้วนะครับแล้วก็ ทำการยกเดี๋ยวผมลงก่อนนิดนึง นะครับ เข้า PTO เหยียบคลัตช์เรียบร้อยแล้วนี่มันจะมีก้านยกตรงนี้นะครับเรายกตรงนี้ขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าดัมก็จะถูกยกขึ้นนะครับ ดัมก็จะถูกยกขึ้นนะครับเห็นไหมใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่าย เห็นไหมครับว่าดัมถูกยกขึ้นแล้ว ยกขึ้นสูงสุดแล้วนะครับถ้าเราคาไว้ก็มาปิดตัวชุดวิดีโอ โอเค เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย มาดูเรื่องของกระบอกดัมมั่งกระบอกดัมตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกขนาด8ตันนะครับนี่กระบอกขนาด8ตัน นะครับ มีจุดเติมชุดไฮดรอลิกตรงนี้นะฮะ ก็ดูช่วงต่อของกระดูกงูนะครับก็ทำได้เนียนนะครับทำได้ดีเหมือนกันนะครับของอู่พนัสนะครับก็เป็นอู่ได้มาตรฐานเหมือนกัน นะครับเวลาเราต้องการนำดัมลงเราก็โยกคันนี้ลงนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวผมให้มันลงช้าๆนะครับจะได้เห็น ปึ๊บ มาครับ เห็นไหมเราโยกลงปุ๊บ ดัมก็ลง เรียบร้อยใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่าย เอาให้สุด ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่าย สำหรับเจ้าตัว ISUZU FRR MAX TORQUE คันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะ นะครับกับเชิงพาณิชย์ก็ดีหรือนำไปวิ่งในบ่อดินก็ดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Isuzu เซลปุ้ยด้วยนะครับ หรือลูกค้าสนใจนะครับ ช่วงนี้ก็มีแคมเปญโปรโมชั่นค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรกำนัลนะครับ 20,000 35,000 35,000นะครับ บัตรกำนัลนะครับ ก็มีดอกเบี้ยพิเศษ 2.3 นะครับ ดาวเริ่มต้น 53,000ตัวนี้เราทำดาวเริ่มต้น 53,000นะครับ ได้สเต็ปนี้เลย ได้รถแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดชื่นชอบหรือสนใจก็สามารถเข้ามาทักเซลล์ปุ้ยได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0892406179 สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ